มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เดอะตุ๊ก ชี้ ถ้าตกรอบสมยศต้องลาออก ปิยะพงษ์ผิวอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทย ชี้คัดบอลโลกจุดสำคัญของบิ๊กอ๊อดสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบัน เชื่อถ้าผ่านเข้ารอบได้แฟนๆย่อมเลือกให้อยู่ต่อ แต่ถ้าตกรอบต้องออกเพื่อแสดงสปิริต ตำนานศูนย์หน้าคนดังได้วิเคราะห์ว่าปัจจัยสำคัญที่ทีมชาติไทยจะเข้ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายของเอเชีย อย่างแรกก็คือต้องเตรียมทีมที่เป็นปัญหามา สี่ ปีในทุกชุด บางทีเจอกันที่สนามบินแล้วก็เดินทางเลย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องแก้ตัว ให้ศรัทธากลับมาช่วงฟีฟ่าเดย์มีอยู่ก็จริง แต่สมาคมต้องจัดตารางการแข่งบอลภายใน เพื่อให้มีโอกาสซ้อมมากขึ้น อาจจะเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม วัน ตารางแข่งบอลไทยยืดหยุ่นได้ รวมทั้งต้องส่งจดหมายบอกสโมสรแต่เนิ่นๆ ทำความเข้าใจในการขอตัวอย่างเวียดนาม ให้ความสำคัญกับทีมชาติ หยุดลีกเลย สมาคมบอลไทยต้องทำให้สมบูรณ์แบบ ตรงนี้เป็นจุดบอดให้สมาคมลูกหนังไทยถูกตำหนิมาตลอด เดอะตุ๊กบอกว่าการสนับสนุนของสมาคมบอลไทยต้องมาจากทุกช่องทาง ไม่ว่าอย่างไรต้องเข้ารอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายให้ได้ อยู่ที่ระบบวางแผนจัดการไม่มีข้ออ้างอะไรแล้ว สมาคมต้องพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ถูกตำหนิตลอด ดังนั้นต้องวางแผนให้สมบูรณ์ที่สุด ถ้าเข้ารอบได้ก็กู้ชื่อได้เลย สมาชิกจะเลือกมาอีก ถ้าอยู่ต่อ ยิ่งถ้าหาเงินมาให้ไทยลีกยิ่งเลือกเป็นหลักบริหาร ถ้าไม่ดีก็ต้องไป สปิริตนักกีฬาเป็นแบบนั้น ถ้ายังอยู่ก็ตัวใครตัวมัน นักกีฬาจะถือสปิริต ถ้าทำไม่ได้ต้องออก วงการกีฬามีสปิริต ถ้าอยู่ไม่มีสปิริตก็อย่าอยู่ สำหรับโปรแกรมแข่งขันทีมชาติไทยวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยพบจีนที่ราชมังคลากีฬาสถาน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สิงคโปร์ หรือว่ากวมพบไทย ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เกาหลีใต้พบไทย ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยพบเกาหลีใต้ วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จีนพบไทย วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยพบกับสิงคโปร์หรือว่ากวม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ